อย่าลืม รีบไปลงทะเบียนเกม Marvel Future Revolution ก่อนเกมเปิดกันนะฮะ ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดของดี อย่าบอกใครเชียวนะ เอ้ย ต้องบอกสิ ต้องแชร์ด้วยนะครับ แชร์คลิปนี้ไป แล้วคุณจะได้ของดีแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวเกมที่กำลังจะเปิดใหม่ในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว ก่อนอื่นก็อยากจะแนะนำพวกสเปคเกมก่อนนะครับว่ารองรับอุปกรณ์อะไรกันบ้าง และจะพาไปดูว่าลงทะเบียนล่วงหน้ามันดียังไงนะครับ สำหรับเกม Marvel Future Revolution กำลังจะเปิดวันที่ 25 สิงหาคมนี้แล้วนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่คนตั้งหน้าตั้งตารอมากนะครับสำหรับชาว Marvel ทั้งหลาย ฉะนั้นมาดูกันครับว่าเกมมหาโปรเจกต์อันยิ่งใหญ่อลังการ ภาพสวยขนาดนี้เขาจะใช้ โทรศัพท์แรงๆแค่ไหนหรือว่าธรรมดาก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมแล้วนะครับผม สเปคอุปกรณ์ที่รองรับ สำหรับเกม Marvel Future Revolution นี้สเปคขั้นต่ำก็คือ iPhone ก็คือเป็น iPhone 6s ระบบปฏิบัติการ iOS 11 ขึ้นไป Memory 2 GB ขึ้นไปนะครับ และสำหรับ Android ก็คือเปรียบเทียบได้กับรุ่น Galaxy S6 นะครับ Memory 3 GB ขึ้นไปครับ แต่เพื่อให้ประสิทธิภาพสำหรับในเกมที่ดีและ High Performance ได้นะครับ แนะนำให้เป็น iPhone X ขึ้นไปหรือสำหรับ Android ก็จะเป็น Galaxy S10 ขึ้นไปนะครับผม อย่าลืมว่า ระบบปฏิบัติการนะครับจำเป็นนิดนึงนะสำหรับ Android ขั้นต่ำก็คือระบบปฏิบัติการ 6.0 ขึ้นไปนะครับ แต่ที่แนะนำก็คือ 8.0 ขึ้นไปนะฮะ ส่วนสำหรับ iPhone สเปคขั้นต่ำต้องเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ที่ 11 ขึ้นไป แต่ที่แนะนำก็คือ เป็น 12 ขึ้นไปนะครับ ขั้นต่ำก็คือสามารถเล่นเกมนี้ได้นะ แต่ถ้าเป็นแนะนำก็จะทำให้เล่นเกมนี้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ขัดจังหวะนั่นเองนะครับ เมื่อเราจบในส่วนของ สเปคของอุปกรณ์ที่รองรับเกมนี้กันแล้วนะครับ ก็รีบไปลงทะเบียนกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าลงทะเบียนหลังเกมเปิดอาจจะไม่ได้ของแถมที่เป็น costume เด็ดๆที่ทำให้คุณได้เลือกถึง 1 จาก 8 ชุดตัวละครหลักตอนเปิดเกมเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งบอกว่าแต่ละ costume นั้นต้องมีให้ได้เลยครับผม มาดูคลิปเปิดตัว costume ที่เขาจะแถมกันเลยนะฮะ
Marvel Future Revolution. Pre-register now.
ตึ๊ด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 พอดูจบแล้วเป็นไงบ้างทุกคน โอ้โห จากใน teaser costume เนี่ย มันโคตรจะเจ๋งเลยใช่ไหม ดังนั้นเราจะมาแนะนำกันหน่อยว่า costume แต่ละตัวที่เขานำมาแจกมาแถมเนี่ยครับ มันเป็น costume จากอะไรบ้างนะฮะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะฮะก็คือ Iron Man นะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นชุดเกราะสีดำขีบทองนะครับ โคตรเท่เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่า Mark ไหนเหมือนกันนะครับ แต่เห็นว่าทางแฟนเพจเขาเขียนว่าชื่อชุด costume เนี่ยคือ Marvel Now นะฮะ บอกเลยว่าถ้าสำหรับแฟน Iron Man แล้วต้องมีให้ได้จริงๆนะครับ มาต่อกันคนที่ 2สำหรับ Black Widow หรือ Natasha Romanoff ของเรานี่เอง ส่วนใหญ่ก็จะเห็นผมส้มๆในหนังใช่ไหม แต่ชุดนี้เป็นชุดRed Widow ครับ จะเป็นผมแดงชุดขาว ก็เท่ไปอีกแบบนะ เปลี่ยนลุคไปเลยอ่ะ อ๋อ ต้องบอกก่อนว่าชุดที่เขาแจกเนี่ยจะเป็น costume ใน comic นะฮะ เน้นมาจาก comic เลยนะ เท่ไม่เบาจริงๆ มาต่อกันครับที่ Doctor Strange ของเรา ผู้ที่มาพร้อมกับผ้าคลุมลอยได้นะฮะ ไอชุดนี้เขาก็คือไปร่วมกลุ่มกับกลุ่ม Defender นะครับ จะกลายเป็นชุดนี้นะ ก็ไม่รู้จักรวาลไหนเหมือนกัน แต่บอกเลยว่าถ้าชอบหมอแปลกแล้วก็ชุดนี้ทีเด็ดครับ ตัวละครถัดไป Storm ชุดนี้เป็นชุดยุค 90 นะครับ 90S นะฮะ Storm คนนี้ผู้ใช้พลังสายฟ้านะฮะ ก็เป็นที่ถูกจับตามองมาหลายทศวรรษนะฮะเขาเขียนไว้ในแฟนเพจผมก็พูดอย่างอ้าว ตัวเด็ดอีกตัวนะฮะ Star-Lord ชุด Black Armor ชุดเกราะดำนั่นเองโอ้ยเท่จริงครับผม Peter Quill ของเรานะฮะ ชุดนี้จะออกแบบแดงดำๆแบบดิบๆหน่อยนะขีบทองนิดๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสาวก Star-Lord ของเรา ต้องไปปกป้องอวกาศ ปกป้องกาแล็กซี่นะฮะ ต้องมีชุดนี้นะฮะ โอ้ และที่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับ Spider-Man สาวก Spider-Man ที่รักในเสียงดนตรีนะครับ นี่เลย Spider-Punk costume นี้บอกเลยว่าอยู่แทบจะทุกเกมของ Marvel เลยนะ Spider-Punk เนี่ยจะเป็นแบบแนวแนว mohawk หน่อยๆนะ มีหัวแหลมๆขึ้นมานะ ใส่เสื้อกั๊กยีน เท่ไปอีกแบบนะ ก็ฟรีกันหมดนะครับ ต้องไปเลือกเอาเนาะแม่งมันเท่ทุกชุดจริงๆนะฮะ โอ้ย อันนี้กัปตันมาเวลในชุด Air Force Pilot นะ ชุดนักบินของ Air Force นะ โอ้โห คือ โอ้โห มันเท่ซะเหลือเกินอ่ะ คือปัดตกชุดไอ้นี่ไปเลยชุดแปลงร่างนะ มาใส่ชุดนี้บอกเลยว่าเท่ไม่เบา โอ้โห ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ สำหรับกัปตันอเมริกา ในชุด costume ที่มีชื่อว่า Secret Empire นะฮะ กัปตันอเมริกาของเรานี่เองในชุดสีเขียวนะ ปกติชุดสีน้ำเงิน อันนี้ก็เท่นะ มันดูแบบสุดยอด Secret Empire ฮะ หมดเรียบร้อยแล้ว 8 คน 8 สไตล์ ก็ต้องไปเลือกกันนะท่านผู้ชมนะฮะ ว่าอยากจะได้ costume ของตัวละครตัวไหนนะ มันดีทุกชุดจริงๆ ต้องไปตัดสินใจเลือกครับ เพราะเราจะเลือกได้แค่ 1 จาก 8 เท่านั้นนะจ๊ะ ก็จบไปแล้วนะครับ ก่อนจากกันก็บอกผมนะว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือกเล่นตัวไหน หรือว่าชอบ costume ตัวไหนสำหรับผมนี่ คิดไปคิดมาแล้วก็คงจะเป็น Spider-Punk นั่นเอง เพราะว่าผมน่าจะเล่นไอ้แมงมุมเนี่ยแหละครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ววันเปิดเกมหวังว่าผมจะเห็นเพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะฮะสำหรับเกม Marvel Future Revolution สำหรับวันนี้ลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ